คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเรียกร้องและก็ติดตามการแก้ไขปัญหาโพงพางในทะเลสาบสงขลาเครื่องมือประมงผิดกฎหมายและก็กีดขวางเส้นทางเดินเรือแม้ว่าเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจะออกมาชี้แจงบอกว่าไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าจนถึงขนาดนี้ก็ยังไร้ทิศทางการยื่นหนังสือไปยังหน่วยงานต่างๆก็ยังไม่มีการตอบกลับครับ เครื่องมือประมงผิดกฎหมายอย่างโพงพางยังคงตั้งเรียงรายในทะเลสาบสงขลาเช่นเดียวกับเครื่องมือประมงชนิดอื่นๆเช่นไซหนอนและอวนรุนยังมีการนำมาใช้ในพื้นที่ขณะที่ผู้ประกอบการเดินเรือก็ต้องเดินเรืออย่างระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงจุดที่มีโพงพางตั้งอยู่แม้ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีการตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาข้อมูลข้อเท็จจริงและก็นำเสนอให้มีการตั้งเขตประมงพิเศษแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าจนนำไปสู่การแจ้งความนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากไม่มีการบังคับใช้กฎหมายสร้างผลกระทบหลายด้านและยาวนานครับ
เห็นว่า ชาวบ้านนี่จะเดือดร้อนมาก เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเดินเรือ ท่องเที่ยว แค่เอาเรือไปเฉี่ยวเสาโพงพางนิดเดียวกลับต้องมาจ่ายภาษีเถื่อน ที20,000 30,000โดยที่ไม่มี เจ้าหน้าที่ของรัฐที่รักษากฎหมายเข้าไปดูแลอะไรเลย ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ยมันคือแหล่ง ทำประมงแบบล้างผลาญ ทำลายพืชพันธุ์สัตว์น้ำ ทั้งในวัยอ่อนวัยเจริญพันธุ์
เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ออกมาชี้แจงเลยนะครับบอกว่าที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในการรื้อถอนเครื่องมือโพงพางมาตลอดเพียงแต่ไม่ได้ใช้กำลังในการบังคับรื้อแล้วก็ได้รายงานปัญหาที่เกิดขึ้นไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแต่ก็ไม่ได้มีการตอบกลับต่อการแก้ไขปัญหาแต่อย่างใดและเป็นที่น่าสังเกตว่าตลอดการชี้แจงของนายสมนึกไม่เปิดโอกาสให้มีการตั้งคำถามและก็ยังไม่มีการชี้แจงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่มีความชัดเจนทั้งองค์ประกอบของคณะทำงานที่สั่งให้แต่งตั้งขึ้นมาด้วยนะครับ